รายงานสรุปผลดำเนินการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568
โรงเรียนธนบุรีโคกสีหนองเต่าวิทยายน สถานศึกษาขนาดเล็กที่มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การนำของ นายนพรัตน์มหิพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้ทุ่มเทขับเคลื่อนการศึกษา ให้ก้าวสู่มาตรฐานคุณภาพที่ยั่งยืน 1. ผลการดำเนินงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนางานด้านวิชาการอย่างเป็นระบบ ครู 100%ส่งเสริมการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ผ่านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นำหลักสูตรสถานศึกษามาปรับใช้ตรงตามความต้องการของผู้เรียนและชุมชน พร้อมทั้งมีการนิเทศติดตาม และสะท้อนผลสู่การพัฒนา โรงเรียนผ่านการประเมินบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย รอบที่ 4 ปีการศึกษา 2568 ถึง 2572 โรงเรียนได้รับการประเมินคุณภาพภายนอกจากสมศ รอบที่ 5 ในระดับดีมาก ครอบคลุมทั้งประถมวัยและประถมศึกษา สิ่งเหล่านี้สะท้อนความก้าวหน้าในการยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างแท้จริง 2. การบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารโรงเรียนได้ดำเนินงานครบทั้ง 4 ฝ่าย ได้แก่ วิชาการ มีครูครบชั้นครบวิชาเอก นักเรียนร้อยละ 75 มีผลการเรียนระดับดีขึ้นไป งบประมาณ บริหารอย่างโปร่งใส ได้คะแนน ITA 93.1 ระดับผ่านดี บุคลากร ขับเคลื่อนงานด้วยโครงสร้างที่ชัดเจน ข้าราชการครูและบุคลากรไม่มีผู้ใดถูกดำเนินการทางวินัย งานทั่วไปมีระบบข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน พร้อมกันนี้ โรงเรียนยังส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กีฬา สุขภาพ และการน้อมนำพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านการศึกษาไปสู่การปฏิบัติ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปทำกิจกรรมสุดพิเศษ นั่นก็คือการปลูกต้นกล้วยนั่นเองค่ะ
นี่คือหน่อกล้วยที่ได้รับจากการบริจาคของผู้ปกครองใจดีของพวกเรา
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนธนบุรีโคกสีหนองเต่าวิทยายน จะพาไปชมกิจกรรมดีๆ จากแปลงเรียนรู้ของพวกเราค่ะ
นั่นก็คือการปลูกมะละกอ มะละกอเป็นพืชของอเมริกากลาง แต่วันนี้เรามาปลูกกันทั่วไทยค่ะ
3. การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนขับเคลื่อนการพัฒนาโดยใช้ 4P จตุพัฒน์โมเดล Place Livable โรงเรียนน่าอยู่ ปลอดภัย สภาพแวดล้อมสะอาดได้มาตรฐานสุขาดีมีความสุข
ได้มาตรฐาน สุขาดีมีความสุข สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงามค่ะ
Personal Good ครูภาคเพียร
โดยครูร้อยละร้อยได้พัฒนาศักยภาพให้จัดการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงในยุคศตวรรษที่ 21 Performance Students นักเรียนดี เก่ง มีความสุข คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาได้ Participation ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม ทั้งผู้ปกครอง ชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษา นี่คือหัวใจสำคัญที่ผลักดันให้โรงเรียนก้าวสู่ โรงเรียนแห่งความสุขอย่างแท้จริง โรงเรียนธนบุรีโคกสีหนองเต่าวิทยายนได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนที่มีนวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษา และวิธีการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กที่โดดเด่น
อย่างไรก็ตามในรูปแบบการบริหารขนาดเล็กนั้นมีรูปแบบหลากหลาย นะครับ หนึ่งในนั้นเราได้ไปค้นพบว่าเรามีโรงเรียนขนาดเล็กที่สามารถเป็นต้นแบบ
4. การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนได้สร้างความร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และองค์กรภายนอก มีการจัดทำ MOU ร่วมกับโรงเรียนในเครือข่าย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานด้านสาธารณสุข เพื่อพัฒนาโรงเรียนอย่างรอบด้าน
มาที่โรงเรียนเนาะมาที่โรงเรียนแล้วก็ มือไม่ล้างเนาะมาจับกันไปกันมาเล่นของเล่น อะไรพวกโต๊ะเก้าอี้
5. การพัฒนาตนเองทางวิชาชีพ ผู้อำนวยการได้เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งในหลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์ และหลักสูตรสร้างความตระหนักด้านภัยคุกคามทางไซเบอร์ เพื่อยกระดับการบริหารจัดการศึกษาให้ทันสมัย ประเด็นท้าทาย และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ประเด็นท้าทายคือการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาสถานศึกษาเป็นโรงเรียนแห่งความสุข โดยใช้แนวทางบริหารรูปแบบ 4P จตุรพัฒน์โมเดล ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น โรงเรียนได้เสริมสร้างความปลอดภัยแก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาได้100%นักเรียนร้อยละ 95 มีสุขภาพกายและใจที่ดี นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ได้ตามเป้าหมาย
โรงเรียนธนบุรีโคกสีหนองเต่าวิทยายน ได้ก้าวสู่ความเป็นโรงเรียนแห่งความสุขอย่างมั่นคง ปลอดภัย โปร่งใส และมีคุณภาพ ด้วยพลังแห่งความร่วมมือและการบริหารจัดการที่เป็นระบบ นี่คือผลการดำเนินงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ภายใต้การนำของนายนพรัตน์ มหิพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้มุ่งมั่นทุ่มเทเพื่ออนาคตของลูกหลานไทย